ส้มตำตอนเช้าเช้า ใส่พริกแห้งใส่หอม ส้มตำใส่ใบต้นกระเทียมแมกแล้วครับครับต้นใบหอมบัว โอ้ต้นกระเทียมสด แล้วมีปิ้งส้มปลาอีก ส้มปลาขาวปิ้ง สุดยอด มาอุ่นจักหน่อย จั่งร้อน อุ่นข้างเตา
มันสุกแล้ว อืมปลาน่ะ อบข้างในเชื้อโรคตายไปแล้ว
ไปแล้วใส่ไปทำงานแล้ว
อ่อนอยู่อั่นยังน้ำกินเอาไปใส่ผ้าขาวเด้อ อ้ายบ่มากิน
เดี๋ยวบ่หาหรอก
ย่างมากินอีกเด้อ
อ้ายบ่ได้ซิมหมกไข่มดแดงเลยบ่ ใส่กรอกได้ไหม ตำบักหุ่งเฮิ่มตอนเช้าครับ บ่ได้พ้อมาโซกหวานเลย บ่แซ่บบ่ตำบักหุ่ง
เยี่ยมมือเห็นบ่
บ่ ตำใส่บักกอกแซ่บ
ก็ต้อง เฮ็ดอย่างทันสมัยเนาะ มันสิเค็ม เอ้า
ผสมหมดแล้วก่อน
โอ้ยแม่ฟัง บ่ทันใส่ปลาร้า มันพากันตำเลย
คือเบิดไว้ทำไม
บ่เบิดแล้วเป็นหลายแท้
คือบอกถูกหลายๆนั่น
ปลูกได้หลายบ่ อืมหันแน่นคัก
อย่างแมงวันกินใช่บ่แม่ เขาว่าของแท้ต้องมีหนอน ปลาแดกยายตึงบ่ค่อยเห็นมีหนอนเลย
บ่เหม็นเนาะ
บ่เหม็นบ่
มันมีหนอนสกปรกมันก็มีหนอน
อันนี้บ่สกปรกแม่นบ่ อือ ตอนจั่งซั้นล่ะใส่แม่จั่งสิแซ่บ ใส่บักกอกหน่วยเดียวแม่นบ่แม่
โอ้ยส้ม
ส้มแล้วแม่นบ่
บักกอกต้นนี้ส้ม
นี่ครับตำบักหุ่งใส่บักกอกหน่วยเดียว แซ่บแน่นอน ตำบักหุ่งใส่ใบหอมบั่ว โอ้ ใบกระเทียม
พยายามอย่าให้เค็ม พยายามบ่ให้เค็มเดี๋ยวเจ้าของเค็ม อืม
แล้วหรอวะ
เดี๋ยวแล้ว
ตักตักตักเดี๋ยวเบิ่งปิ้ง
ปิ้งเอาออกนะคุณน่ะ
นี่ครับแล้วก็มีหลายปิ้งครับมื้อนี้ปิ้งส้ม ปลาไหล เป็นนะครับปิ้งเขียด เขียดต้องปิ้งแหมๆมันแซ่บ กินให้มันแห้งๆถึงจะอร่อยปิ้งเขียด เรียบร้อยครับ ส้มตำบักหุ่งเฮิ่มใส่ใบกระเทียม สุดยอดแน่นอนครับ มันก็ปิ้งเอียนคักโธ่ นี่ครับ